เอาล่ะแล้วตอนนี้อยู่เกม Don't Scream นะครับ ห้ามกรีดร้อง ถ้าคุณร้องมันจะช้อนคุณคนเล่นเขารู้กันนะครับ <laughs> เกมนี้ง่ายๆเลย เราต้องรอดไปให้ได้นะครับ จนถึงเช้า ซึ่งตอนนี้เราติดอยู่ในป่ากลางป่าเราต้องรอดให้ได้หลีกเลี่ยงจากอันตรายต่างๆอ่ะไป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 พวกเราไปกันดีกว่า
มึงอย่าหลูดิมึงอะ
มันมีทั้งกับดัก
พวกมึงตายด้วยเหรอ
มีทั้งผู้ล่า
เออ
ใช่
มีทั้งอะไรไม่รู้มันบอก
ตายหมดคือเริ่มใหม่พวกคนต้องผ่านไปด้วยกัน
แล้วหักตาย
เพื่อหาอะไรวะ
ไม่นะยา
<laughs> กะเล่นวันร้อยหรือไงวะไอ้สัส
ร้อยวันเลยเหี้ยว่าร้อยวันแน่
กะจะทำร้อยวันหรือไง
สรุปแล้วคือถ้าหากตายคนเดียวจบนะครับ มันสุ่มเกิดที่ใหม่ด้วยอ่ะเฮียกูบอกเลย ง่ายๆเลยคือเราต้องห้ามกรีดร้องจนถึงเช้านะพี่จนถึงเช้าสองโมงเช้าเอาไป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 พวกเราไปดีกว่าไปดีกว่า
ๆฟังเพื่อน
ตามผมมาผมจะพา
เมื่อเจอแล้วก็แยกเข้าไว้
ผมจะพาไปแอร์เอเชีย
สองโมงเช้านะสองโมงเช้านะให้ถึงสองโมงเช้านะ
ข้างหลังข้างหลัง
สอง
เฮ้ย
เพื่อนนกเพื่อนนกนกเพื่อนนก
โอ้ยนกอีกาอย่างร้องไอ้เหี้ยขวัญอ่อนเกิน
เพื่อนนกเพื่อน
แล้วแบบนี้จะพาสาวไปเที่ยวที่น่ากลัวยังไงนี่
เออ
เพื่อนเพื่อนจะพาเพื่อน
วาดวันว่ะ
อ่ะอันถ้าเสียงนี้คือเริ่มดึกผีเริ่มออกนะจะบอกให้
ผีผีผีมานะแบบนี้ผีมานะเนี่ย
เวรละ เวรละ
ตามมานี่ตามมานี่ตามมานี่เดินข้างผมผีจะไม่กัด เพราะว่าผมถือพระหลวงพ่อโต
แบตเตอรี่ว่ะแบตเตอรี่ว่ะแบตเตอรี่ว่ะ
ได้อะไรอะวิน
เฮ้ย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 
เสียงกรีดอะไร อ๋อ มันไว้นี่เสียเอ้ย อย่าดังเดี๋ยวมัน
ดีเลยจังวะ
มืดแล้ว
ตาย
เหี้ย
มืดแล้ว
เอ้ยคนนั้นมันมันวิ่งได้นะคนนั้นรู้ไหมเนี่ยคนนั้นอ่ะเขารู้ไหมนี่
ไม่แล้วไฟฉายจะปิดทำไงมันต้องกด F ค้างเหรอ เฮ้ย ผีสิงวะเนี่ย เฮ้ย
มันมีเล่นเทปอะไรด้วยไม่รู้อ่ะพี่พี่ย่าผมผมสตาร์ทเครื่องบินแล้วพี่
ค้างเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเตรียมบินนะเตรียมบินนะ
จัดเลยจัดเลยไป
เฮ้ยเฮ้ยคิดพี่ตังเต้น
เอ้ยมึงอย่าเอ่อดิ
คิด
เกมผียังเอาอีก
ไปดิไปดิมาอยู่นี่ทำไม
ตามมานี่
เออ
ล่ะมาอยู่
ตามมานี่เอา
ลมแรงลมแรงลม
นี่ทำไม
หรือ
แรง
พี่คิดว่าตรงนี้มันจะรอดเลยเฮียเราต้องหนีจากมัน
ท่องเที่ยวพเนจรมานะเฮ้ย
มันจะมีตัว มันจะมีตัวล่าได้ด้วย
ตามมานี่ตามมา
เราควรจะไปที่มีแสงนะเว้ยเอาจริง อ๋อเราเราควรไปตามลูกศรเราควรไปตามลูกศรด้วยพี่
นี่มันบอกให้ไปทางนี้เห็นปะ
ไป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  ลูกศรนะมันจะพาเรา
ไปเว้ย
ไอ้มึงเงียบจังวะไอ้รอเพื่อนกูก่อนเพื่อนกู
ไป ค้นพบที่ใหม่ๆ โอ้โห
คุณเนี่ยมันภาคแรกที่เราเล่นก็มีที่นี่
ตรงนี้แหละไอ้เหี้ย
ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวพี่ย่าจะพาเข้าไปเอง
หลังไหนก็โดนนะไม่ใช่แค่ตรงนี้หลังไหนก็โดนนะเว้ยเอาจริงๆ
เออหลังเข้ามาเข้ามาเข้ามามาเริ่มมาสำรวจ
เข้าก่อนโดนก่อน
มีใครอยู่ไหนไหมครับ
หาบัตร gift card Roblox หนึ่งใบ
Anybody here อยากได้บัตร gift card Roblox ครับ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ
มาแล้วเสียงมาแล้วเอาแล้ว
วิวหลอนเฉย
ดูอยู่ดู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 ปุ๊บดูดูศพเดินได้ได้
เออโอ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่พี่
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์แม่งหลุดได้ด้วยเหรอวะเหี้ยไอ้
เอาชีวิตเพื่อนผมไปเลยขอโทษครับ
น่ากลัวไอ้สัตว์ เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมา
โอ้ยยังไม่ตายไอ้สัตว์ยังไม่ตายด้วยนั่นน่ะ
ขอโทษที่สบตาครับ
ออกไปเถอะไอ้เหี้ยหลอนว่าไอ้สัตว์เพื่ออะไรนี่
มันไม่ยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าหลังร้านเลย ไม่รู้ผิดแต่ว่าภาพ
ไอสัตว์ไอสัตว์เอ้ย
อยากรู้ใช่ไหม
ออกไปจากที่นี่เถอะวะไอสัตว์เอ้ยเขามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
จำได้
เข้าหลังร้านก่อนเร็วๆมา
พี่ เขามาหาอะไรนี่เอ้
หลังร้านไม่เข้ากัน
อุ้ยเราไม่ต้องสำรวจทั่วหรือเปล่า
ยอะไรวะเนี่ย
เลย
เนาะย่าเนาะ
ฟักทองว่ะฟักทองว่ะ
เฮ้ยนี่หลังร้านนี่ประตูนี่ประตูโอ้โห
ไปดีไปดีไอ้เหี้ยไม่ไปคนนึงไอ้สัตว์ กูตายเลยแม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อ้าวเอาไอ้ยี่นี่มันอะไรต่อ
ไอ้เหี้ยกูจะตกใจกับตาย
ไอ้มึงตายได้ไงเนี่ยเดี๋ยวก่อน
ตายดิตกใจตัวเหี้ยอะไรโผล่หน้าจอกูนี่
บีมัน
เอาเคยวินกี้ต่อเมื่อกี้
ใช่ดิ
กระจอกกระจอกโอ
บอกชื่อพี่ พี่ก็อ่านไอสัตว์แม่งปรับซะอันนี้เลยเหี้ย
้ อ่อนอ่อนอ่อน
เออปรับซะเลยไม่ตายเลย
ทำทรงบอกอ่อนไอ้เหี้ยกูเห็นกรีดอยู่สิบรอบแล้วตายที
เออกูเห็นกิกูกูรู้สึกว่าเสียงแอบดังกว่าไอ้วินนะ
เฮ้ยนี่นี่ทางทางไฟนี่มา come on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 
Baby come home come here come on
เดี๋ยวนะ ใครเข้าใครออกวะแป๊บนึงนะ
ไอ้เหี้ยตังออกกลัวไอ้สัส
พี่ตังออกดิ อ้าวพี่ตังไปไหนนี่
ไม่แน่นะหลุดเปล่า
เกิดไหนไม่รู้นะอันนี้
เกิดไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่คนเดียวไม่เอา กูถอดหูฟังกูถอดหูฟังไอ้เหี้ย
โอเคโอเครอแกวินปิดพอใกล้ถึงปิดไฟฉายเอาให้ร้องเลยเอาให้ร้องเลยเดี๋ยวพี่ทำเสียงเองเราจะตายกันเพราะว่าไอ้เหี้ย
กูไม่เอาอะไรแล้ว
เพื่ออะไรนี่
อ่ามีคนมาแล
เฮ้ยมาเลย้
วสวย
อ้าวเป้าหมายของเราคือสองโมงเช้านะรอดให้ได้ก็พอไปเสียงอะไรก็อย่าไปหวั่นอย่าไปกลัวอย่าไปตกใจ
ไปตามทางแล้วกันง่าย
เอ็งตายคนแรกเลยเนาะ
เออ
บอกใครอุ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เออไป ไปไป
กวางกวางกวาง
อะไรอะไรนะ
กวางกวาง
ๆโอ้
กวางเพื่อนกวางเพื่อน กวาง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอยากเข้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 า
แม่งเหลียวหลังเลยนะกวางเนี่ย
เออว่ะน่า
อยากเข้าแต่มึงนำได้
อยากเข้าแล้วมึง
สนใจว่ะ
นะมึงไม่หยุดแล้ว
เข้าทำไมล่ะ
เข้าอาจจะดีกว่าก็ได้พี่
เฮ้ยนี่อยากเข้าแต่มึงยังเดินอยู่ระยะ W มึงอะ
เข้าอยากเข้า
น่าเข้าสุดๆไปเลยว่ะเหี้ย
ไม่บอกอยากเข้า เฮียน่าค้นหา
โอ้โหไอสัตว์บรรยากาศ
ฝันเกียบ
ด้านในนี้เราต้องหมอบเข้ามานะครับเป็นถ้ำที่มีไส้
รู้เรื่อง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อะไรอยู่ตรงระหว่างทาง มีไส้อั่ว
อย่าพูดดังเพื่อนมึงยิ่งดังๆเลยเสียงไมค์มึงอะไอ้เหี้ย
มีไฟกระพริบอยู่ด้านในเล็ก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์เอ้ยพี่อาเหี้ย
น้อย มีไฟกระพริบเล็กน้อยมีหัวกะโหลก
เฮ้ยมาก่อน
เก็บแล้วกันนะครับเก็บไป
อะไร
ฆ่า
ก่อน
นี่มันมาเชื่อมอะไรมันคืออะไรวะเนี่ย
เพื่อนผมเลยฆ่าเพื่อนผมเลย
ไอ้เหี้ยทำมันลึกยังวะ
ของอะไรตั้งเต็มไปหมดเลยวะ
มันเป็นโถงใหญ่เลยวะเนี่ย
เฮ้ยมันบ้านคนนี่มันใต้บ้าน
มันเป็นบ้านใต้ดินบ้านไร่อ่ะคือแสดงว่ามี killer ที่นี่ป่ะเนี่ย
เสียงอะไรวะเหี้ย
ผมว่า killer แน่เลยวะ
กูว่าใช่วะเนี่ย
อย่าอย่าอย่าหวั่นอย่าหวั่น้
โอ ไอสัตว์ไอสัตว์สัตว์
เอาง่ายๆนะ
ก็หา
เสียงเสียง
จะโดนอะไรไหมนี่เอ้ยมีบ่อน้ำในบ้านด้วยว่ะพี่ย่า
มันเอาไว้ฆ่าคนแน่เลยวะ
แบตเตอรี่บ้างดิจะ
ทาน
เหี้ยบ่อน้ำอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยระวังนะพี่มันมีกับดักด้วยนะระวังนะถ้ามีอ่ะสุด
แล้วอย่าเข้ากรงนะอย่าเข้ากรงนะในกรงมีคนด้วยดูดิดูดิดูดิเชี่ยโดนทรมานจนตาย
เฮียโคตร horror
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยสถานที่ใหม่
เฮ้ยไฟกระพริบไฟกระพริบ
ยาวันยาวัน
แต่ถ้าเราอยู่ในบ้านก็ปลอดภัยนะเว้ยพี่จริงคงงั้นหรือมั้งนะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา มั่นใจ
กับดักกับดักกับดักระวังกับดักตรงนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะเนี่ยวิทย์
เราไม่มีทางที่ไปที่อื่นนอกจากชั้นสองมาวิน
ชั้นสองชั้นสอง
เออว่ะมันต้องขึ้นชั้นสองว่ะพี่
บังคับเว้ยบังคับโดนเว้ยไม่ไม่ไม่ขึ้นเว้ย
เฮ้ยไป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 
ขยับเว้ยขยับเว้ย
ไม่ขยับเว้ยไม่ขยับเว้ย
นำเลยนำเลยนำเลย
เอาไอ้สัส กูจะบ้าเฮียพี่ไปดิ
อ่าก็ได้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 
มันด่ากูเลยไอ้อะ
ได้
ไอ้สัสแม่ง
มันด่ากู
ก็ได้เอา
กูกูหันมาเห็นอยู่สามคนไอ้เหี้ย
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เสาสีจัง
เอาสีจังวะเหี้ยเสียงอะไรวะเนี่ยพี่เหี้ยอะไรกิ้งมาเนี่ย
พี่ว่ามันไม่ work นะ
ปิดพี ไอ เอ็ม ที ไอพี
มันมีคนร้องไห้ด้วย
ไอ นะ ผมว่ามัน work ผมว่ามัน work ผมไม่ให้ลงด้วยผมกันไว้
ไม่มีย่าเสียงมันไม่มีนะ
กูไม่ได้ยิน
คายเบบี้ย่า
เปิดเสียงเบา
คายเบบี้
เอ๋ มีสาวสวยหมวยแอคอึมอยู่ที่นี่ไหมจ๊ะ
ไม่มีสัญลักษณ์เว้ย
เหี้ย อะไรอยู่ในโซฟาเหี้ย
ถ่ายเว้ยถ่ายเว้ย
พี่เหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้สัส
เอ้ยเอออะไรอยู่ในโซฟาวะสวย
เฮ้ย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 เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ท่านแน่ดีนะไอวินทักไว้ก่อนว่ามีอะไรอยู่ในโซฟา
ใครไปจูจีกันในโซฟาวะเหี้ยเมื่อกี้โดเลยอะ <laughs> โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมี แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่ของ
ได้อย่างนั้นก็ได้สักหนึ่งกรีดว่ะได้หนึ่งกรีดว่ะ
แบตเตอรี่ไว้แบตเตอรี่ไว้เอาไว้
บรรยากาศแม่งไอ้
ตามมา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 ห้องน้ำด้านนี้ด้านขวาเลย
สวย ที่เข้าไม่ได้ว่ะเข้าไม่ได้ว่ะติดอะไรวะ
เปิดไป
ติดยา
ในน้ำมีปลา
ปิดบ้าเลยลุงพอเลย
ในนามีข้าว
เหี้ยมีอะไรโผล่มาในจากน้ำแน่ๆเลยกูว่าเหี้ย
ไม่มีอะไร
อ๋ออ๋อประตูปิดอ๋ออ๋อ
เฮ้ยประตูล็อก แสดงว่ามันจะต้องการให้เราดูในน้ำหรือเปล่าหันไป
อ๋อมันล็อกเฉยๆแหม
ไม่มี
น่ากลัวว่ะในน้ำนี่เหี้ย เอาเหี้ยประตูล็อกไอ้สัตว์ประตูล็อก
ใครไม่ขยันประตูไว้สัตว์
เฮ้ยประตูล็อกเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยประตูล็อกไอ้ย่าย่าย่าประตูมันล็อก
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เปิด
มีอะไรเหรอวินน้องไม่มี
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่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 อ้าวเหี้ย
คุณถูกฉีกเป็นชิ้นๆคุณเป็นเพียงชิ้นเนื้อคุณถูกฉีกอะไร
กูถูกขิกตอนไหน
เออพี่โดนอะไรนี่
เออกูเห็นไอ้ย่ายืนปกติเลยนะ
อ๋อคือถ้าสมมติว่าร่างกายเราร้องแบบสั่นเทาหรือว่าเฮือกแบบน่ากลัวเราต้องรีบออกจากตรงนั้น
เออแล้วเข้าไปทำเพื่ออะไรวะไม่พี่ไม่ไม่มันมันมีลูกศรให้เราให้เรานี่นะให้เราไปตามลูกศรมุมซ้ายเห็นปะ
ยังนี่ ไป จัดไปนี่แหละคือทางรอดของเราเว้ย
เรือข้างล่างมีถ้ำย่าข้างล่างมีถ้ำย่า
ต้องทำเดิมไม่เหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไหม
นั่นน่ะย่ายืนมาข้างล่าง
เออมันให้ลงเนี่ยมันให้ลงเนี่ยมันให้ลงนี่พี่มันให้ลงนี่เข้าเองกูเข้าเองกูเข้าเองที่นี่เฮียในนี้หลอน
ถ้ำที่หาย เสร็จ
เอ้ยด่านอะไรพี่ใจให้มันใจมัน
ก็เมื่อกี้อีกเฮียหลอน หลอนก็เมื่อกี้อีก
ใจมันต้องได้พี่เนี่ยลงตามผมมาตามมา
ในนี้มันจะมีอะไรนอกจากซาก
จริงๆตามอินเดียนาโจนไปเนี่ย
มีแค่เนี้ยโอ้โห easy
เฮ้ยแมลงแมลงว่ะไม่เห็นมีอะไรเลยมีแค่นี้เลย
ไม่เราก็ต้องไปที่อื่นต่อมันชี้ต่อมานี่ อุ้ยสัญลักษณ์นี่นาถ่ายก่อนละกัน
เออ
แสดงว่ามันต้องการให้เราไปหาสัญลักษณ์เพื่อถ่ายนะนะ
มันมืดแล้วว่า
แต่ว่านั่นแหละหลักๆก็แค่อยู่ให้ถึงเช้าก็พอละ
เออ
เอานี่มันชี้ต่อวินมันชี้ต่อไป
เออว่ะเออว่ะไปต่อไปต่อไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จอสั่นจอกูสั่น
เหี้ยพี่ไอ้เหี้ย
จอกู
แม่น้ำ
เฮ้ยอันนี้แหละมันจะตายอันเนี้ย
สั่นน้อง
ถอยถอยเหรอถอยเหรอต้องถอยเลยหรืออะไร
ไปก่อน ไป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 ก่อนครับ
ตายปะเนี่ยมันจะโดนฉีกปะเนี่ยตรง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  ขวาขวาขวา
เออเออ
โอ้ยเหี้ยน่ากลัวไอ้สัตว์เอ้ยเอาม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 า
ไปหาถ่านไฟฉายกันจะหมดแล้วสวย
เราต้องรีบหาไม่ไม่ไม่งั้นมืดนะพี่มืดตึ๊บเลยนะ
เข้าที่หนึ่งอ่ะ ถ่านอ่ะ
แม่งมืดจริงนะเนี่ย
อย่าให้กูหลงทาย
มืดแบบมืดสนิทอะ
โอ้โหดูบ้านคนดีเหี้ย
อุ้ยอะไรวะเนี่ย
รู้แต่ต้องไปวะต้องเอา
ห้าง
เราไม่ต้องสงสัย
ไฟฉายวะเอาไฟฉาย
ห้างกลางป่า
ก็ได้นะ เราไม่ต้องสงสัยก็ได้น้อง
ก็
สงสัยอ่ะผม
มึงจะสงสัยอะไรนักหนาไอ้วินไปนู่นเร็วอ๋อเหี้ยแยกแล้วไอ้เหี้ยวินไป
ถ้าเสือจะเปลี่ยนเพื่อน แล้วไฟฉาย
ผมจะเอาแบต
นู่นแล้วน่ะ
ผมจะเอาแบตพี่ผมจะเอาถ่าน
เฮ้ย หัวหมูร่วง
ไม่งั้นผมตาย
ต้องเอาแบตต้องเอาแบตไม่เอาแบตไม่ได้พี่ต้องเอาแบตต้องเอาแบต
มีโนสึเกะด้วยโนสึเกะ
เออพี่คิดว่าเป็นซาสึเกะก็ได้พี่
ไปตามลูกศรนะในทางนี้ทางนี้ทางนี้มันบอกให้ไปบ้านต้นไม้แสดงว่าบ้านต้นไม้นี่มีสัญลักษณ์ไหมหาดิ
เอออาจจะมีสัญลักษณ์ให้เราเก็บอะไรนะผมว่านะ
หาดิหาดิมัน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 ชี้มายังชี้อยู่อ่ะนี่เจอละ
นี่เหรอ
ข้างบนตรงต้นไม้นี่
ตรงต้นไม้นี่
อ๋อนี่ไงนี่ไงเออว่ะเออว่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ลูกศรลูกศร
เออไปตามลูกศรเลยนะตอนนี้คือหลักๆเราไปตามลูกศรดีกว่านะศรดีกว่านะ
โหเสียงเออ
น่าจะเจอสถานที่ใหม่ๆให้เราเก็บแบตด้วยนะ
ใจเย็นพี่คอ
คืออะไร
ดูเขาดูอะไรวะ
กี้วิ่งผ่านเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
คืออะไร
อันนี้น่าจะอยู่ในบ่อน้ำสัญลักษณ์นี้
บ่อเดียวดาย สัญลักษณ์เฮ้ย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 ไม่ใช่ละไม่ใช่ระวังระวังพี่ระวังระวังระวังมันกินระวังมันแดกระวังมันแดกอย่าอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ตายตายเดี๋ยวตายเชี่ยเอ้ย ผมเหมือนจะแบบไอ้เนี่ยมันมันมันสำลักอะตัวผมอะมันจะตายไหมนี่
ไปก่อนนั้นก่อนนี้ก่อนไหม
ไม่รู้มันหายละมันหายละนี่นี่สัญลักษณ์ตรงนี้พี่ย่าพี่ย่าตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เขียวเขียวเขียวข้างหน้านู่นอะ
ก่อนนี้ไป นั่นนั่นนั่น
นู่นอะนู่นอะข้างหน้านู่น
เฮ้ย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 มาทางนี้มาทางนี้
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละหนีเอ้ย
เอาหนีหนีก่อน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 
ถอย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  เออเรียบร้อยโดนแดกอีกแล้วไอ้เหี้ย
มันบอกด้วยนะว่าเราทำภารกิจไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าการที่เราเจอสัญลักษณ์มันจะเปอร์เซ็นต์เพิ่มไปเรื่อยๆอันนี้เยอะสุดเท่าที่เราทำละ
อันนั้นมันแค่ความสำเร็จแต่ว่าถ้าเรารอดจริงๆคือสองโมงเช้านั่นคือเกณฑ์เดียวอันนี้พวกนี้คือเก็บเก็บเหมือน achievement อะ
ที่เดิมที่เราเข้าไปตอนนั้นตอนนั้นไหมที่ตายอ่ะ
ใช่ป่าวะ
น่าจะใช่นะน่าจะใช่นะ
ใช่ไหม
ที่เดิมที่เดิม
แต่แค่เราหาสัญลักษณ์ไม่เจอเว้ย
เรายังไม่เจอสัญลักษณ์ที่นี่
ต้องรีบหารีบออกเพราะว่ามันอยู่นานแล้วมันโดนฉีก
เออน่าจะอย่างนั้นนะสถานที่บางสถานที่ไม่ไม่ใช่บางสถานที่ทุกสถานที่ไม่ควรจะอยู่นานเกินไปต้องรีบหาแล้วรีบออกเออ โอ้โหอ่ะแค่เข้ามาแค่เข้ามานี่ไงสัญลักษณ์นี่นี่นี่สัญลักษณ์นี่
เอาหาหาหา
กูติดอะไรวะเนี่ย
มามาดูสัญลักษณ์เร็ว
อุ้ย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 เร็วเร็วเร็วมาสัญลักษณ์สัญลักษณ์
เร็วจะได้มูฟจะได้มูฟหนีหนีหนี
ไปเหอะไปเหอะไป
ได้แล้ว
อย่างเดียวปะ
เหอะไปเหอะทีนี้ไปเหอะให้ไปเอาแบตก่อนดีกว่ามีแบตวะ
คิดเดี๋ยว ไปเลยไปก่อนไปก่อน
อุ้ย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 
รอกูด้วย
อุ้ยเหี้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้
ยังมีอีกไหมนี่ที่เดิมนี่ใช่
เหี้ยกูเห็นตัวอะไรไม่รู้
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เหรอตรงไหน
ตรงทางขึ้นบันไดไอ้เหี้ยมันเห็นเห็นมือเห็นมือ
วินในวินมันยังชี้
ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันยังชี้เข้าไปข้างในว่ะมันมันยังชี้เข้าไปข้างในว่ะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ใช่เหรอพี่ ชี้ไปข้างในหรือหรือหรือออกไปข้างนอกแล้วแล้วแล้วไปอีกทางนึงหรือไงวะ
ชี้เข้าไปข้างในว่ะเออ เราออกมานอกก่อนไหมแต่คิดว่าข้างในนี้มีมากกว่าหนึ่งเพราะมันทำไว้หลายชั้นจัด
เราลองออกไปข้างนอกเราไปข้างนอกกันได้ แสดงว่ามันอาจจะอยากให้ขึ้นข้างบนเหรอต้องเข้าไปอีกว่ะ
งั้นแปลว่าต้องชั้นสองปะอันนี้เป็นสีแดงแล้วเราต้องไปเก็บสีเขียวอ่ะที่ไปนะ
เออเฮียบังคับขึ้นชั้นสองว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไรพี่พี่พี่หมีหมีไอสัตว์หมี
ยี่ต้องระวังมีเหรอไอ้สัตว์ ไม่
เฮียอะไรวะเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
เออ
กูจะบ้าตายวะ
มึงทำไมกลัว
แม่งเลือกจะเด็กเยอะย่างเดียวเลยเฮ้ย
มันต้องลงนี่เหรอวะรอบนี้มันให้ลงนี่เหรอ มันก็มีแค่นี้นะตรงนี้ไม่น่าใช่นะพี่น่าจะข้ามไปอีกหรือเปล่า
มันต้องมีแสดงว่าต้องมีสัญลักษณ์เว้ย
อุ้ยเฮียเออกู
ฝั่งซ้ายนี่น้องเดินมาฝั่งซ้ายนี่ของซ้ายนี่ของซ้ายนี่นี่นี่
ใช่เหรอมันเข้าได้เหรอ
นี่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  เข้าได้ มีหนึ่งอัน
เสียงอะไรเป็นอะไรไม่รู้กูต้องระวังอะไรไม่รู้นี่ตอนนี้เต็มหน้าอันนี้ไงนี่ไงสัญลักษณ์เออนี่ไงนี่ ว่าแต่เราต้องออกจากที่นี่ยัง มันเสร็จแล้วมันขึ้นเขียวแล้วนี่
มันมี
เหี้ยแล้วมัน
ยังไม่เขียว
ทางให้เข้ามาข้างในไง
ก็มืดมืด
อ่ะที่นี่
โอ้เสียงอะไรบ้างวะเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นจอกูสั่น
อะไรนี่อะไรตกนี่อะไรตกมาข้างบนฟ้านี่อะไรนี่
หิมะหิมะหิมะ
พี่ไปเหอะพี่ไปเหอะมันมันชี้ไปทางนี้มันชี้ไปทางนี้แล้วมันชี้ไปทางนี้แล้วนี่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 
ไป
เฮ้ยถ้าประตูตรงนี้วะไอ้เหี้ยแปลกๆแล้ววินเห็นปะประตูไม่อยู่ตรงนี้แปลกๆนะ
เฮ้ยประตูโดเรมอน
เออเปิดดิพี่เปิดดิเปิดเปิดดูดิ ไปพี่ไปเข้าไปเลย
อุ้ยเหี้ยประตูนรกไอ้สัตว์ประตูนรกไอ้เหี้ยกูเอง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 
เฮ้ยเข้าไปทำไมเข้าไปทำไม
เอา
เอ้ยโอ้ยมีไฟอะไรไม่รู้พี่ สัญลักษณ์เปล่าพี่
เย่
เอา
เหรอ
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยเสียง
เสียงเสียงสัตว์หรือเปล่ามันจะชนเราหรือเปล่าพี่แล้วแล้วพี่ไอ้ไปไหนนี่พี่ไอ้นี่
เอ๊ะอยู่ในอีกมิติหนึ่ง
เฮียเราเนี่ย
บอกแล้ว
ไอ้ซ้อมตกนรกไอ้สัตว์เลย
กูเห็นด้วยกูได้เสียงตีนด้วยข้างในน่ะกูได้เสียงตีนด้วยจากข้างในเมื่อกี้
ลงไง
สแตนเธอจริงเลยนี่มันชี้ไปไหนนี่พี่มันมันมันชี้กลับหลังอ่ะมันชี้ไปที่ประตูเปล่าพี่มันชี้ไปที่ประตู
ไม่เราต้องออกเราต้องออกประตูกลับ
เออมันเราเข้ามาข้างในไม่ใช่เหรอเออเฮียกูงงแล้วว่ะเฮียตอนนี้อยู่ในมิติหรือไม่มิติวะเราต้องออกจากโซนประตูก่อนพี่นี่นี่มันชี้มานี่มันชี้มานี่มันนี่นี่กับผมนี่กับผมนี่แล้วสองคนนั้นน่ะสองคนนั้นน่ะ
ทางนี้แล้วก็ออกซ้ายนี่ไป
ไปไหนวะนะออกเขาออกเขารู้ตัวว่าเขาออกยังนี่เฮ้ย
เพราะมันอยู่ในอีกมิติอ่ะ
เขาไม่น่าจะออกเขายังไม่ออกมานะอ้าว
เขาไปไหนมานั่นไอ้เหี้ย
ไปไหนนี่ อ้าว ไอ้สัตว์ที่อะไรวะเนี่ย
เขามึนแล้ววะ เขามึนแล้ววะเอาง่ายๆนะเราไปเจอเขาที่ลูกศรแล้วกัน
มึนอะไรวะเหี้ยแค่ออกประตูเฉยๆนี่
เราไปเจอเขาที่ลูกศรแล้ว
ไอ้สัตว์ เออเขาคง
เขาจะไปลูกศรแล้ว
เขาคงไปลูกศรแหละสัตว์อะ หวังว่างั้นนะอ่าตามลูกศรไปแล้วกันอ่ะไปใช่เหรอวะเขาจะไปจริงเหรอพี่พี่พี่คิดว่าเขาจะไปเหรอ
เดี๋ยวนี้ก่อน ระวังตกนะ
เขาไม่มีทางอื่นเลือกอื่นถ้าหาเราไม่เจอ
คงงั้นละมั้งไม่แต่มันต้องรอเพื่อนอยู่ดีถ้าไปถ้าไปมันก็กดเก็บไม่ได้
เออเขาเขาก็คงคิดว่าเราไปแล้วอะไรอย่างงี้ นี่ไงไอ้เหี้ยไหนล่ะ
โอ้โห ไหนล่ะทีนี้
เราจะไม่เก็บก่อนแล้วกันเรารอเขาบอกให้เขามาที่นี่
อยู่ไหนล่ะ มันเก็บไม่ได้มันเก็บไม่ได้แล้วพี่กูจะบ้า
ตายพวกกูโดนแดกที่นี่แหละ
เออพวกกูมายืนเป็นเหยื่อเนี่ยไอ้
อีสุสานเอาไง
นั่นเอง
ไปดิเข้าไปดิ
เราต้องรวมพลก่อนนะกูว่า เข้าไปเหรอไอ้เหี้ยสัตว์กูถอยเลยสัตว์กูได้เสียงกูถอยเลยเพื่อน เพื่อนอะไรเพื่อนอะไรไอ้หมีไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไปวินไปหาเขากันเขาไม่มาหาเราหรอก
โอ้ยเอ้ย
เจอแล้ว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 
ใช่เหรอ
ทิศนี้แหละทิศที่มันชี้ไปเนี่ยตัว
อุ้ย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 พี่ย่าพี่ย่า พี่ย่าอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้
ฝั่งซ้ายนี่แหละชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ confirm
ใช่เหรอวะ
นี่แหละเขาอยู่นี่กันแหละ
ไม่น่าใช่นะกูว่านี่ตรงนี้นี่
ว่าไหนกันวะ
ยี่หลอนจัด ไอ้ไอ้เสียงผู้หญิงร้อง
ไปดีกว่ากูว่าไป
กระตุกกระตุกจัดกระตุกจัด
เพื่อนผีจูออนผีจู
โหลดผี
ไอ้เหี้ยผีจูออนผีจูออนอยู่กับเราเพื่อนผีจูออนอยู่กับเราไอ้เหี้ยผีอยู่กับเราหรือเรากลับประตูวะเพื่อนเอาไหมไปที่ประตูไหม
เออกลับประตูได้ปะ
หรือว่าเขาอยู่ในมิตินั้นเขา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 คิดว่าเขาออกมาแล้วอย่างนี้เหรอวะหรือเราอยู่อยู่ในมิตินั้นวะพี่เฮียกูงงหมดละไม่ตอนนี้เราอาจจะอยู่ในมิตินั้นก็ได้ไปเขาอาจจะอยู่ข้างนอกปกติอะ
เขาเขาเขาจะเดิน ตามหลัง
ไม่รู้ใครมึนนะตอนนี้ไอ้เหี้ย
แล้วประเด็นคือเขาเดินสวนพวกกูแล้วแล้วปีปีปีไหนจะเจอกันเนี่ย
พี่ย่าพี่ย่าไอสัตว์ซ้ายซ้ายซ้ายตัวอะไรไม่รู้
มาก่อนมาก่อนมาก่อน
อยู่ทำไมอยู่ทำไมอยู่ทำไม เฮียอะไรวะเฮียอะไรวะ
มาที่นี่ที่นี่ที่นี่
คนวิ่งหาเหนื่อยคนหนีก็เหนื่อยไอสัตว์ กูจะบ้า โอ้เฮียหลุดมาตรงนี้ได้ไงวะนี่พวกนี้
เจ้า มา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มาโคตรไกลไอ้เหี้ย
อุ้ยพี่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 เสียงขวาพี่ย่าพี่ย่าอะไรวะ
เสียงอะไร
พี่พี่พี่ผีเฮียอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เอ้ยผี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 
เหี้ยประตูมันพาเรามาเว้ยประตูพากูมาเว้ยกูไม่ได้หลงเว้ยถามตังค์กูดิ
ไม่แล้วแล้วพี่ไม่ได้ออกประตูปกติเหรอ
เออประตูพาเราแยกกันอ่ะ
วาร์ปเหรออ๋อวาร์ปเหรอ
เออมัน แยกเว้ย
เราต้องหาสัญลักษณ์ในสุสานนี่พี่
แล้วมาที่นี่นี่เจอสัญลักษณ์ไหมนี่
หาไฟหาไฟหาไฟ
ไม่เจอพวกกูไม่เดินเลยกูกลัวไฟฉายกูจะหมดแล้วอ่ะจะตายไหมวะเนี่ย
หาไฟด้วย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายแค่มืด
เหี้ย
ไอสัตว์กิ๊ก
มันหลอกกูแล้ว
กิ๊กขนาดนี้ไม่โดนได้ไงวะเนี่ยเหี้ย
เออเออ
โกงไอ้เหี้ยโกง
เว้ย
หนักของไอ้วินอีกอะ
ไอ้สัตว์
หนักของไอ้วินอีกอะ
ไอ้เหี้ยตัวเดียวกันเลยเมื่อกี้
แม่งจับตะแกแบบอย่าง
เฮ้ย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 
พี่
นี้เลยเหรอ
เขาอาจจะยังไม่ตายก็ได้ เขาติดอยู่นะ ในโรงอะ
เออเขาติดหรือเปล่า
เออมึงก็ไปช่วยเขาสิ
<laughs> กูไม่ช่วยช่วยแล้วกูจะเอาอะไรแดก อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะอะไรวะ คืออะไรนี่ พี่พี่ย่าแม่งไปอย่างไวเลยสัตว์เลย
เข้าไปก่อนวะ
อุ้ยเลือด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 จะลงมา
โอ
โอ้ยเลือดเลือดเลือด้
ถอยถอย
ยถอยถอยดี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 เหี้ยใครกันวะนี่เอาเอา
เลือดเลือด
แบตเตอรี่หมด
เอาเอาอ๋อเป็นหมดไอ้เหี้ย
<laughs> แบตหมด
แบตกูหมด
ยืนรอตั้งนานไอ้เหี้ยไม่ไปหาแบตไอ้สัตว์ <laughs> เอาไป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 เชี่ยยังไม่ถึงเช้ากันสักวันเลย
ต้องไปเก็บแบตตามพื้นที่ด้วย
ที่ต่างๆเพื่อหาแบตอยู่ดีอะย่าใช่
เออเราเราต้องไปเก็บแบตอยู่ดีพี่ไม่ไม่งั้นไม่ได้มันบังคับอยู่ดีแหละถ้าพี่เดินไปเรื่อยๆแล้วแบบพอแบตจะหมดแล้วแบบหาหาแบตไม่ทันทำไง
ไม่งั้นไม่ถึงเช้าอยู่แล้วเว้ย
อุ้ยเชี่ยอะไรวะเนี่ยเนี่ยพี่ที่นี่เหรอเชี่ยสุสานวะ ที่เดิมปะ
อ่า มันให้มาหามันให้มาหาที่สุสานวะ
เออแล้วสุสานไม่อย่างกว้างพี่
แล้วให้พวกกูต้องหายังไงกว้างขนาดนี้
โคตรกว้างอ่ะนี่ไงแบตแบตข้างล่างพี่แบตเป็นแบตแบตข้างล่างแบตข้างล่าง
เออแบตนี่ว่ะ
เอ้ยเข้าไม่ได้ว่ะตรงนี้ต้องหาทางเข้าว่ะ
ไปได้ทางละ
หาทางเข้ากัน โอ้โหไอ้เอ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่งเอ้ย มึงไม่ไปเกิดวะไอ้เหี้ย
สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ข้างล่าง
เออตรงนี้เลยตรงนี้เลยสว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 ยเหี้ยกดไปมันจะเด้งออกมาจากโลงศพ
เฮ้ยใครเอาคอเหี้ยเนี่ย
เคลียร์
ไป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 
กูว่า
หมดหมดจริงๆแล้วใช่ไหมน่าจะหมดแล้วนะ
โอ้ยตาย
มาแล้วมาแล้วมาเขียวแล้ว
เอาเนี้ยเอาเนี้ยเสียงเนี้ยเอาเนี้ยเอาเนี้ยเอาเนี้ย
ที่ต่อไปละที่ต่อไปที่ต่อไปเลย ที่มัน
อู้อะไรเนี่ย
โซนเครื่องบินว่ะโซนเครื่องบินว่ะ
แม่งเวลาเดินช้ามาเพิ่งสองทุ่มเองเหรอเนี่ย
เออว่ะเหี้ยจะสองโมงเช้าตอนไหนนี่สัตว์
เออตอนที่
กดเลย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 
อ่ะมา
ไอ้ไฟฉายนี่ไฟฉายนี่
เก็บแบตเก็บแบตเก็บแบตเออสวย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 สามทุ่ม
ไปต่อ
เพิ่งสามทุ่ม ต่อเลยพี่ต่อเลยต่อเลยต่อเลยโอ้โหไอ้นี่แหละแม่งน่ากลัวเหมือนกันนะ ไอ้โรงนาบ้าเนี่ยพี่อาจจะเย็นพี่พี่อาจจะเย็นไอ้สัตว์ เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรอะไรอะไรกับดักกับดักพี่ระวังระวังระวังกับดัก
โอ้ยแม่งกระตุกแม่งกระตุกแม่งโหลดผี
ระวัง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 
กับดักกับดักกับดักออกไงเนี่ยอ๋อต้องจับจังหวะต้องจับจังหวะ
เหี้ย บ้านเหมือนบ้าน
พี่เช็คก่อนพี่เช็คก่อนก็ได้ว่าข้างในมีสัญลักษณ์ไหมสัญลักษณ์ไหมจะได้เข้าไปจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเข้าไป
เหมือนบ้านในจิ๊ก เหมือนบ้านในจิ๊กซอว์เลยว่ะ
มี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 เข้ามา
อ่าเข้ามาเข้าไป
เฮ้ยมีแบตด้วย เฮ้ยวันที่บูชายัญรีบทำรีบออกเลยว่ะ
เร็ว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 มากดมากดกดพี่มากดมากดมามาเร็วเร็วมามันต้องครบคนมันต้องครบคน
เนี่ยมันกดตรงเนี้ย
เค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 
ออกเลยเพราะมันไม่มีละเย้
เออมีแบตไหมวะเออเอาเก็บแบตก่อนไป ไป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 ออกเลยออกเลยเฮียออกเลยออกเลย
อ๋อกูรู้แล้วทำไมแม่งวิ่งบางทีเดี๋ยวช้า
ระวังกับดักพี่อะพี่อะพี่อะข้างบนหัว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 ต้นไม้ต้นไม้
หัวหัวมึงอะ
ระวังระวัง
โอ้ my god สัตว์
มันต้องโดนอะไรวะน่ะมันถึงจะทำงานวะ
เฮ้ยเหี้ยเอาไงนี้
แสดงว่าถ้า แสดงว่าถ้าเก็บแบตแสดงว่าถ้าเก็บแบตตายห่าปะนะ
ไม่แน่ใจอาจจะใช่นะ
คิดว่านะ
อย่าดีกว่า
คิดว่า
เก็บละ
กูว่าละกูว่าละ
มามามาต้อง
ออกไปพี่ออกไปออกไปไป
นี่ต้องเงยดูตลอดเลยว่ะ
ต้องดูตามสถานที่มันมักจะอยู่ตามสถานที่ถ้าแบบป่าปกติไม่น่าใช่มั้งมันก็เก็บได้แหละแต่ต้องระวังอ่ะ
เอ้ยข้างล่างมีแบต
อุ้ย เชี่ยระวังตกหลุมพี่
มีเชี่ยอะไรเนี่ย
พี่
เอ้ยลองหลุมลองหลุม
หัวอะไรวะเนี่ย พี่พี่กับดักเป้ากับดักเป้ากับดักเป้า
กระดัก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 กับดักกับดัก
เฮ้ยหลุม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 
กูรับแปลกๆนะเชี่ยอะไร
ต้องดูสีต้องดูสีฟ้าไว้ย่ามันจะแบบมันจะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะพี่พี่ข้างหน้าข้างหน้ามีมีมีคนมีคนอย่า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 พี่ย่าพี่ย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หายละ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 แต่ไม่รู้ยังไง
แปลว่าอยู่ในบ้านอะไร
มันมันอยู่ในบ้านไอไอสัญลักษณ์อะเห็นเห็นผ่านหน้าต่างอยู่เนี่ย
เปิดไม่ได้ประตูล็อกอยู่
หาของหากุญแจ
หาเข้าหลุมล็อก
เฮ้ยข้างบนข้างบนข้าง
เหรอ
บ้านบ้านนี้เอ้ยมัน
บนกระดักกระดักข้างบนกระดัก
อ๋อนี่เหรอโอเค
อ่าได้ได้ไม่ต้องเข้า
นี่ไงเอาละ
กับดักก็คือห้ามเดินผ่านตรงนั้นอะถ้าเดินผ่านตรงนั้นก็คือโดนอะออกออกทางนี้เอาก็ได้พี่
ส่วนใหญ่เดินคนที่สอง
โอ้ยมีคนมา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 
เฮ้ยคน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 
ถอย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 หายไปแล้วมั้ง
เดี๋ยวไป
นั่นไงมันส่องไฟมาแล้วมันส่องไฟมาแล้ว
นั่นไงอ่ะทางเข้าอ่ะทางที่เราเข้าอ่ะ
ส่องไฟมาแล้วส่องไฟมาแล้ว
ไม่หายวินไม่หายวิน
ไอ้ยี่วินตาย
เฮียออกทางนี้ได้ปะวะ
ไอ้นี่ไงวินมาแล้ววินมาแล้ว
ได้แล้วไอ้สัตว์
ไปเว้ย
ไปเลยอ่ะ
ไปไปตามลูกศรตามลูกศรด่วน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 
เฮ้ยมันมามาวิ่งมาวิ่งมาวิ่ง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 
ไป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 หนี
ไป
อุ้ย
ไอ้ยี่วินเดินอยู่
ไอ้เหี้ยเซไม่น่าหมดไอ้เหี้ยกูเพิ่งวิ่งมาวิ่งหนีเฉยเลยไอ้สัตว์เอ้ย มันไปยังวะไอ้เหี้ย
ระวังหลุมระวังหลุมระวังหลุม
มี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 ฐานข้างในนะในตู้เมื่อกี้
อุ้ยเหี้ยวะเนี่ย
ต้องลงพงเห็ดว่ะ ไอ้พงเห็ดนี่แหละที่ไอ้ตัวนั้นขึ้นมาตอนนั้นอะ
เหี้ยต้องลงข้างล่างว่ะพี่อันเนี้ย
เอาถ่ายก่อนละ
อุ้ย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  เรียบร้อยเรียบร้อย
สัญลักษณ์อยู่นี่
กดแล้วพี่กดแล้วออกแม่งเลยสัตว์เลย ไปแล้วไอ้เหี้ย
ข้างในมีอีกปะวะ
ออกแล้วออกเลยเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว
ตีหนึ่งแล้วเว้ย เอาให้ติดแล้ววะ
เออว่ะเออว่ะเออว่ะอีกไม่นานละอีกจะเช้าละจะเช้าละอีกไม่นาน เว้ยมันไม่มีตัวอะไรมาเลยเว้ยแป๊บๆเองว่ะ มันหลอกพี่ตังกูให้สุดๆไปเลยดีวะ
มึงอย่าเอ๋อมึงอย่าเอ๋อ
<laughs> เฮ้ยพี่พี่พี่อะไรคานมา ไอ้สัสไอ้สัสแล้วกูอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย โอ้โหแม่งเอ้ยแล้วเหลียวมาหากูไอ้สัสเอ้ยอะไรเนี่ยพี่พี่กลับมาทำไมพี่กลับมาทำไม
ยี่เต็มเลยด้านหน้าด้านหน้าเต็มเลยด้านหน้าเต็มเลย
ข้างหน้ามีตัวข้างหน้ามีตัว
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ที่มันเริ่มมากันแล้วไง
หายแล้วมั้งหายแล้วมั้ง
กูว่ากูว่าหนักแล้วกูว่ามันเริ่มแล้วตีสองอะ
อีสอง
ตีสองผีออก
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมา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 
พี่แสนรักแสนรักไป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 เสียงเบบีพี่ อุ้ยพี่พี่
เฮ้ยเสียงเด็ก
พี่อย่าระวังนะพี่อย่าระวังนะ
อ้าวเหี้ยอะไรไป
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยมีแบตไหมมีแบตไหมนี่นี่นี่แบตแบตต้นนี้แบตแบตต้นนี้
มีมีมี
ต้นไม้ต้นไม้ไปต่อพี่ไปต่อไปต่อได้แบตได้สัญลักษณ์แล้วไปไปไป
ตามมาตามมาตามมา
ตามบางย่าไปบางย่าจะไปไหน
มาย่าหัดใหญ่ตามเลย
บางย่าจะไปหาดใหญ่เหรอเคเค อุ้ยดีไงไอ้เหี้ยบางย่าหมูมาไปบางย่า
ไม่เอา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 
เฮ้ย save stamina ไว้เผื่อวิ่งด้วยนะเผื่อมีตัวโผล่มา
แล้วแม่งดู
วิ่งไม่ทันนะ
ไม่ save วิ่ง
ดิดูดูดูบางย่ากูก่อนไอ้เหี้ย
ดูมันวิ่งเลยดูดูดีเหี้ยนะ
บางย่าแม่งวิ่งไม่พักเลยสัตว์เอ้ย
บ้านนี้บางย่าบางย่าบ้านนี้
ใจเย็นนะดูกับดักดีๆนะ
เราจะเช้าแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะนะเจออะไรวะนะ
ทาง
จะเช้าแล้วนะ save หน่อยนะ
สัญลักษณ์น่าอยู่ตรงนี้มั้ง
นี่ไงนี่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 สายนี่สายนี่ อ๋อบ้านบ้านนี้ที่เราเคยมาแล้วนี่หว่า กดเลยกดเลยกดเลยออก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 เลยออกเลยออกเลย
ออกทางไหน
ไฟฉายตรงนี้มาไฟฉายก็นี่นี่นี่ไฟฉาย
ทางไหนวะไอ้เหี้ยกูลืมว่ะเข้ามายังไงนี่
นี่นี่ไฟฉายอยู่นี่
จำได้จำได้อยู่จำได้อยู่
แปแปลนบ้านเปลี่ยนพี่แปลนบ้านแม่งเปลี่ยนไอ้เหี้ย
ทางนี้ออกทางนี้ได้หลัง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 
ทางนี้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  ไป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 เลยไปเลยไปเลยไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มันจำสแกนน่าเกลียดมากเกมเหี้ยกูเอ้ย
อุ้ย
สัตว์
พี่แบตแบตตรงห้องน้ำพี่พี่ตังแบตตรงห้องน้ำ
ใจ
เอาไปเก็บไว้ก็ได้
เก็บเยอะเราไม่ได้วนกลับมาอยู่แล้ว
เออไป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 
หาดใหญ่หาดใหญ่
แม่งเอ้
ตีสี่แล้ว
ใจ
ย
เว้ยตีสี่แล้วเว้ยตีสี่เว้ย
ก่อน
ใจจะวาย
ใช่ ไอตัวนี้แม่งจำสแกนแน่เลยกูดูทรงแล้วมึงอ่ะเสร็จ
เชี่ยโดนแน่เลยวะ
ตัวภาพ
ไม่รู้อะกูไปก่อนอะกูไปก่อนโดนจำทีหลังแล้ว
อุ้ยเหี้ยป่าข้าวโพดโคตรอลังการ
อุ้ยอุ้ย
มีมีไอตัวไอตัวที่ถือมีดไอตัวถือมีดไอตัวถือมีด
ถอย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 ด่วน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 
ตัวถือมีดไอตัวถือมีด
ใช่เหรอใช่เหรอ
มันอยู่ในไร่มันอยู่ในไร่เพราะ
มึงต้อง save stamina เผื่อเผื่อบังเอิญเจอได้เหี้ยเดี๋ยวตายตอนไปเจอ
ไม่พอเราเข้าไปในไร่ปั๊บพอเราเข้าไปในไร่ปั๊บลูกศรมันไม่นั้นเลยแสดงว่าต้องหาเดินหวานหา
ต้องเดินหาหาในไร่เหรอเฮีย
ผีกระตุกด้วยดิ
เออว่ะไอ้เฮียแม่งต้องเดินมุดพงหญ้าพี่ย่า
ไปที่อื่นไหมล่ะมันจะเช้าอยู่แล้วนะ
เดินเดิน ตามมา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 แค่หาดใหญ่มานี่
ไหนๆก็มาแล้วเอาเลย
ไอ้เหี้ยมองมองไม่เห็นเลย
แล้วไหนอะ
เห็นละ
เฮ้ยมันวาร์ปกลับมาว่ะมันวาร์ปกลับมามันอยากให้เราไปตามทางของมัน
เอา เฮียมันวาร์ปว่ะ มันต้องให้เราไปตามตรงๆเลยอะ ไอสัตว์เอ้ย <laughs> หกโมงแล้วหกโมงแล้วยังไม่เช้าอีกเหรอวะหกโมงเนี่ยไอ้เหี้ยหกโมงไหนนี่แบบนี้
โดนอะไร
ซ้ายซ้ายซ้าย
ผมว่ามันเป็นเขาวงกตเขาป่าข้าวโพดเหรอพี่
อุ้ยเหี้ยแม่งเริ่มปวดหัวแล้วไอ้สัตว์
ผมว่ามันเป็นเขาวงกตอะดูทรงนะ
จำได้จำได้อยู่จำได้อยู่
แต่มันไม่ยอมให้เรามุดพงหญ้าแน่นอนอะบางหญ้ามุดพงหญ้า
มันแสดงว่ามันจะมีตัวอะไรออกมาจากพงหญ้านั่นแหละถ้ามัน
ที่ภูเขาหญ้า
ไปร้อยห้า
เฮ้ยซ้ายแล้วกันซ้ายแล้วกัน
สายแล้วกันอ่ะสายแล้วกัน พี่ดูดีๆนะเสียงอะไรเป็นอะไรบ้างพี่ต้องดูหลังดูหน้าดูหลังดีๆนะ เผื่อมันโผล่มาเราจะได้หนีทันนี่
อ่าไม่น่าใช่ละเอ้ยใช่ถูกอันนี้เบ็ดเหรอ
เอ้ยแบตว่ะแบตแบตแบตมีแค่แบตมีแค่แบต
ไม่หาย ไม่ไม่ไม่ กลัวยะเนาะ
อ๋อทางเดิมแล้วออกซ้าย
งั้นเราต้องกลับทางเดิมเอออุ้ย
จูจูไว้จูจูไว้
<laughs>
จูจูไว้จูจูไว้
โอ้ยหัวใจกูเต้นตึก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 เลยเนี่ย
ซ้ายซ้าย
เอาไปซ้ายไปซ้ายไปซ้ายแล้วกันเอาไปซ้ายแล้วกัน
ไอ้สัตว์เอ้ยกูเสียวแล้วเนี่ย
ตอนนี้ยังเต้นอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาต่อหน้าต่อตา
อะไรอะ
อุ้ยคน ไอ้เหี้ยเว้ย
<laughs>
มันบอกว่าไปทางนี้ครับพี่ตังทางนี้
ต้องตามไปตามไป
เฮ้ยสัญลักษณ์
ใช่เหรอเอาวะเอาวะ
สัญลักษณ์เอาก่อนตายเว้ยใช่
สวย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  เจ็ดโมงไอ้ที่เจ็ดโมงยังไงไม่เช้าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยจะจะสองโมงเช้าแล้วพี่พี่ตังใกล้ละใกล้ละใกล้ละใช่เหรอวะสัญลักษณ์เออสัญลักษณ์ว่ะสัญลักษณ์ว่ะ
สองโมงเช้านี่คือบ่ายสองแล้วไหม อี
ไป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 ออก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 
กลับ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 
กลับทางเดิม
ไม่
เข้ายา
เลยกลับทางเดิม
ไม่เราเดินเข้าพุ่งให้มันดีดกลับเลยเราเดินเดินเข้าพุ่งออกซ้ายให้แม่งให้แม่งดีดเรากลับที่
เลยเข้ายาเลยเข้ายาเลย เดิน
ได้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 
ได้ไหม
ไม่รู้ไม่รู้
เอาไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่
เฮียไม่ออกว่ะไอ้สัส มันน่าจะแก้ไว้แล้วมั้งเฮียไอ้ตรงในป่าข้าวโพดแล้วไอ้สัสเลย
ไม่วะ
เอาเฮียไปไหนกันแล้วนี่ เอาเฮียกูอยู่กับพี่ตัง
เอาเวละ
เฮ้ยเช้าแล้ว เช้าแล้ว
เอ้ยเช้าแล้ว
เฮลิคอปเตอร์กู้ภัยคืออะไรวะพี่ มันจะมารับเราเหรอ
เออ
ไหนวะเฮลิคอปเตอร์อ๋อนี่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 เรียบร้อย
จบแล้วเว้ย
ใช่เหรอวะ จบแล้วใช่ไหมส่งสัญญาณเอาเฮ้ยกูไปแล้วว่ะลาก่อนนะพี่ตัง <laughs> เอาพี่ตังอยู่ข้างล่างนี่หว่า <laughs> ใช่เหรอวะ ใช่เหรอเออเฮียเฮียเฮียไม่ใช่ละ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  ไม่ใช่ละกูกดลงตอนนี้ได้ไหมนี่ ไหนๆจะตายแล้วลงไปก่อนเลยลงไปตายก่อนเลยเออเออเอ้ยคุณมีชีวิตรอดแต่ป่าไม่ยอมให้คุณลงไปฮะ แสดงว่าไม่รอดสินะอันนี้คือสถานที่เราเจอโอเคอ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะเออโคตรหลอนอ่ะแล้วก็ใครที่ดูจบแล้วนะครับกินข้าวอิ่มแล้วนะดูมา ข้าวแห้งอ่ะเออดูข้าวแห้งเลยอ่ะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ